ข่าวสั้นสมัครงานอิสราเอลในอาทิตย์นี้เรามาลุ้นประกาศรอบบินที่ 3 ของเดือนพฤษภากันนะครับ และมาลุ้นคิวสัมภาษณ์เดือนพฤษภาว่าจะออกในปลายสัปดาห์นี้ไหม ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ในเดือนพฤษภาคมได้มีรอบบินไปแล้ว 2 รอบบินนะครับ ก็คือรอบบินวันอังคารที่ 9 พฤษภาคมจำนวน 100 คน และก็ในรอบบินอังคารที่ 16 พฤษภาคมจำนวน 102 คนนะครับ จากในคลิปก่อนนะครับที่ผมได้คาดการไว้ว่าเจ้าหน้าที่จะประกาศรอบบินที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมในวันที่ 10 11 12 นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ประกาศนะครับ เท่าที่ผมได้รับทราบข้อมูลมาก็เหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานไปนะครับ ถ้าเขาพร้อมเดี๋ยวเขาประกาศเองนะครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกแหละเขายิ่งประกาศช้าก็จะทำให้เขาทำงานลำบากมากขึ้นนะครับ ดังนั้นในอาทิตย์นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 19 20 21เนี่ยผมก็คาดการไว้ว่าก็น่าจะประกาศแล้วละคงไม่น่าจะช้ากว่านี้แล้วนะครับ ส่วนรอบบินที่ 3 จะเป็นวันไหนนะครับ จะเป็นวันอังคารที่ 23 หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เพราะว่า 2 รอบแรกเป็นวันอังคารเนาะผมก็เดาว่าน่าจะเป็นวันที่ 23 แต่ก็ไม่แน่นะครับก่อนนะครับ อาจจะบินก่อน อาจจะเป็นวันที่ 20 21 หรือไม่อาจจะบินหลังนะครับ 24 25 ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็แนวโน้มยังไงต้องรอเจ้าหน้าที่เขาประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีละกัน แต่หากมีการนะครับขยับเป็น 20 21 เนี่ย อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ อาจจะมีการเพิ่มรอบบินในเดือนนี้มากขึ้นไปอีก จากที่ผมเดาไว้ 4 อาจจะเป็น 5 นะครับ หรือว่า 6 ด้วยซ้ำเดี๋ยวเรามาลองติดตาม ในข้อมูลจริงกันอีกทีนะครับ เพราะว่าข้อมูลหนึ่งเดียวที่เป็นเรื่องจริงก็คือคุณต้องติดตามที่หน้าเพจ TC Thailand เท่านั้นนะครับ ช่อง Lungnoi ก็ได้แต่วิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ดังนั้นผม ไม่สามารถไปฟันธงได้ว่าเขาจะประกาศวันไหนเมื่อไหร่นะครับ ยังไงก็ภาวนาให้มีรอบบินเยอะๆนะครับ คนที่อยู่คิวหลังๆ ก็จะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ในการที่ตัวเองมีโอกาสจะได้ไปก็สูงขึ้นครับ และในปลายสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือวันศุกร์ที่ 21 เมษายน เรามาลุ้นกันว่าเจ้าหน้าที่จะประกาศคิวสัมภาษณ์ ของเดือนพฤษภาออกมาวันนี้ไหม เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกทุกคลิปแหละว่าเจ้าหน้าที่ก็จะประกาศ คิวสัมภาษณ์ในเดือนต่อไปประมาณวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นก็วันศุกร์นี้จะเป็นศุกร์ที่ 21 ด้วย ก็มาลุ้นกันนะว่าคิวสัมภาษณ์เดือนพฤษภาจะประกาศไหม โอกาสน้อย แต่ก็อาจจะมีโอกาสอยู่ แต่ถ้าให้ชัวร์ๆก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ